สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนให้เด็กๆเรียน พัฒนาอัจฉริยะนะคะ เอาละค่ะ พัฒนาอัจฉริยะ เปิดหน้า 27 เลยค่ะ มี 2 นำ 7 นะคะ โอ้วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำไมคะ ไปเที่ยวทะเลกัน ร้อนแล้วไม่หนาวแล้วนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางไปถึงทะเลเลยนะคะ เลือกสิ่งใดไปเที่ยว โอ้เขาบอกแล้ว เลือกสิ่งใดไปเที่ยวเนาะ เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ไปเที่ยวทะเล ฟังข้อความ และเขียนวงกลม ล้อมรอบ ภาพที่เป็นคำตอบนะคะ วีโก้ เด็กชายวีโก้คนนี้ใส่ห่วงยางเชียว เอาห่วงยางมาด้วย จะเล่นน้ำทะเล เสร็จแล้ววีโก้ จะเลือกแว่นตาแบบไหน ที่ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตา โอ้คิดสิ มีแว่นตาอยู่สองใช่ไหมคะเนี่ยสองอัน แว่นตาอันบนแหมสีแดงสวยเชียว ด้านล่างก็ไหมคะมียางยืดด้วย เด็กๆคิดว่าแว่นชนิดใด ที่ลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะน้ำไม่เข้าตานะคะ เด็กๆช่วยเลือกให้เด็กชายวีโก้หน่อยนะคะ พอเด็กๆเลือกแล้วเด็กๆทำไงคะวงกลมล้อมรอบนะคะ ต่อไป ดูด้านล่าง อุ๋มอิ๋ม จะไปเดินเล่นชายหาด ที่มีแสงแดดจ้า อุ๋มอิ๋ม จะเลือกหมวกแบบใดที่ช่วยป้องกันแสงแดดโอ้ เอาละสิ มาเที่ยวทะเล เดินชายหาดแสงแดดกำลังจ้าเลย แม่บอกแล้วว่าเดี๋ยวค่อยออกมาเดี๋ยวออกมาตอนเย็นไม่ยอมหนูจะออกมาตอนเนี้ย เสร็จแล้วหนูจะต้องใส่หมวกก่อนสวมหมวกเร็วๆเลือกหมวกสิ ว่าหนูจะเอาหมวกแบบไหนเด็กๆคิดสิคะ จะเอาหมวก สวยงามด้านบนมีปีกกว้างกันเรียบร้อยเลยนะคะ หรือจะเอาหมวกไหมพรม จะได้อบอุ่นเหงื่อแตก เลยนะคะ เด็กๆเลือกเองนะคะ แล้วอย่าลืมเมื่อเด็กๆเลือกได้แล้ว อย่าลืมวงกลมให้คุณครูด้วยนะคะให้อุ๋มอิ๋มจะได้ใส่หมวกได้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วทั้งสองภาพเด็กๆก็ทำไมคะ ส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่าน
ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ
สวัสดีค่ะ
มีงานประจำครับเจ็ตสกี